นิสสันนาวาร่านะครับ เอ็น พี สามร้อย ตัว Black Edition นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว E นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าผ่อนสบายๆอยู่ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ครับสวัสดีครับผมครับวันนี้เราอยู่กันที่อาระยะยนตรกิจนะครับสาขาเดชอุดมนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับบาพ่นเช่นเคยนะครับบาพ่นคนขายรถหรือบาพ่นหนุ่มอุบลคนชัยภูมิสำหรับมื้อนี้นะครับบาพ่นกับพาลูกค้าทั้งบ้านมานอกสถานที่นะครับมานำเสนอนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับรถสวยๆนะครับคันที่จอดอยู่ข้างหลังบาพ่นนะครับก่อนที่เราจะไปสรุปโปรโมชั่นราคากันท้ายคลิปนะครับตามบาพ่นไปเบิ่งรถกันก่อนครับว่างามขนาดใดไปเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้บาวพ่นก็อยู่ด้านหน้านะครับของเจ้านิสสันนาวาร่านะครับ เอ็น พี สามร้อยนะครับตัว Black Edition คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งด้านหน้าก่อนครับในส่วนของด้านหน้าต้องบอกเลยครับว่าไฟหน้าก็ได้แบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime นะครับติดตั้งมาในโคมไฟเลยนะครับต้องบอกเลยว่าสปอร์ตหรูหราแห้งนะครับใส่ขอบไฟแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้คือด้านหน้านะครับ ถ้าลูกค้าอยากเบิ่งรถตัวจริงก็แวะเข้ามาเบิ่งได้ที่อาระยะยนตรกิจนะครับสาขาเดชอุดมนะครับ อ่าในส่วนของล้อแม็กนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับอ่าเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ แม็กเดิมจากโรงงานขนาดยางสองห้าห้าหกสิบนะครับเป็นยางขอบสิบแปดนะครับเป็นแม็กสิบแปดจากโรงงานเลยนะครับ บันไดข้างก็มาจากโรงงานนะครับ ด้านข้างมิติกว้างๆนะครับต้องบอกเลยว่านะแต่งมาแบบไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมแล้วนะครับก็คือสามารถที่เอาไปใช้งานขับซิ่งได้เลยนะครับดุดันมากๆสำหรับคันนี้นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะมีการใส่เคลื่อนว่าคิ้วซุ้มล้อนะครับ ขนาดหกนิ้วนะครับ แบบโชว์น็อตนะครับตัวนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงโตนะครับเข้ากันกับรถนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะเป็นกันชนที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in นะครับที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราตามไปเบิ้งในส่วนของภายในกันต่อครับ ครับตอนนี้บ่าวพลก็อยู่ด้านในภายในห้องโดยสารนะครับเจ้านิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย ตัว Black Edition คันนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับว่าภายในนะครับมีจุดใดที่เป็นจุดเด่นบ้างนะครับการเริ่มต้นจากพวงมาลัยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นพวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับพร้อมกับระบบความปลอดภัยก็จะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับในส่วนของเลขไมล์นะครับระยะทางที่ใส่กับเลขไมล์กับบ่หลายนะครับตัวนี้ อ่ะตัวนี้คือเป็นหน้าจอแบบ แอล อี ดี เลยนะครับพร้อมนะครับระบบก็จะเป็นกระจกปรับขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็ที่สำคัญก็คือหม่องเปิดถังน้ำมันนะครับเปิดง่ายนะครับตัวนี้อยู่สะดวกสบายในการใช้งานนะครับพร้อมที่วางแก้วนะครับ ระบบเครื่องเสียงก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับเวลาเขาถอยจอดนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังเวลาเราถอยจอดเรียบร้อยนะครับบอกระยะต่างๆนะครับเครื่องเสียงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับพร้อมที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ต่างๆคือพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังต้องบอกเลยว่ากว้างขึ้นลงง่ายนะครับอันนี้คือภายในนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคาโปรโมชั่นกันท้ายคลิปครับ ครับเป็นไงนะครับหลังจากที่บ่าวพลพาลูกค้าทั้งบ้านนะครับรับชมเจ้า Nissan Navara เอ็น พี สามร้อยคันนี้กันไปแล้วย้ำอีกเช่นนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Nissan Navara นะครับ เอ็น พี สามร้อย ตัว Black Edition นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ตัว E นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าผ่อนสบายๆอยู่ แปดพัน กว่าบาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับยังบ่พอยังแถมงวดตัวหนึ่งมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับหรือลูกค้าจะเลือกเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่อยู่ด้านหลังรถได้เลยนะครับมูลค่า สองหมื่น คือกันนะครับยังบ่พออีกนะครับเพราะยังแถมประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบและก็ฟรีค่าจัดโอนนะครับตัวนี้ก็คือพิเศษสุดๆนะครับสำหรับลูกค้าเกษตรกรออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับโอเคนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็นพิเศษสามารถติดต่อมายังแฟนเพจอาระยะยนตกิจทุกสาขานะครับหรือติดต่อมาหาบ่าวพลนะครับได้โดยตรงที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี่นะครับสำหรับมื้อนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเอาไว้เจอเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ